挽回。
สวัสดีครับ BleachBraveSouls จากนี้ไปผมจะพูดถึงเซนจูมารุกับหน้าที่ในการลงกิลสังหารหัวหน้าหน่วยสีแดง หรือว่าตีระยะใกล้สำหรับเซนจูมารุเป็นหนึ่งในตัวละครจากตู้สงครามเลือดพันปีท้ายปี 2024 ซึ่งมีความแรงมีของเล่นใหม่ ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงและยกระดับความแรงของตัวละครไปอีกขั้น ซึ่งเอาจริงทั้ง 3 ตัวละครในตู้นี้นะครับ มันก็ เรียกว่าเก่งในหน้าที่ของตัวเองนะครับ เซนจูมารุเป็นตัวละครสาย SP เป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วย plus Link ลด cool time ตีแรง 12%และเมื่อพลังกายเต็มเพิ่มค่าพลังโจมตีทั้งหมด 20%ในส่วนของ Ability ผมจะพูดถึงสักนิดหนึ่งนะครับ ฮิตตีแรงบวก 3 ในการตีกิวนะครับ เพราะฉะนั้นเซนจูมารุจะเด่นและแรงมากๆในการตีกิว ถ้าถามว่าไปลงเล่นคอนเทนต์อื่นๆได้ไหมได้นะครับ ลงเล่นคอนเทนต์ส่วนใหญ่ได้ เพียงแต่ว่าจะโหดสุดๆในการตีกิวฮิตไม้ตายบวก1นะครับ เป็นตัวละครที่มีไม้ตายที่แรงมากๆ มี Poise Break นะครับ คือเมื่อโจมตีศัตรูจะเป็นการทำลาย Super Armor ของศัตรูด้วยนะครับทำให้ มอนบางตัวนะครับที่มันมี Super Armor เนี่ยติดชะงักได้นะครับ ลดโอกาสที่เราจะโดนสวนกลับนะครับ แล้วก็ตัวของเซนจูมารุเองเนี่ยมี Super Armor นะครับ ถ้าเกิดเราพลาดเนี่ยตัวละครก็จะไม่ติดชะงักนะครับทำให้มีจังหวะที่เราจะ dash หลบ และลดโอกาสที่เราจะตายได้นะครับ ที่มันเด่นมากๆนะครับ ก็คือของเล่นใหม่ skill กับ สถานะผิดปกติเครื่องหมายบวกนะครับ หรือว่าสถานะผิดปกติ plus นะครับ ที่สามารถซ้อนกันได้สูงสุดถึง 4 สถานะพร้อมกัน โดยตัวของเซนจูมารุเองเนี่ยมีถึง 5 สถานะผิดปกตินะครับ คือผมคิดว่าทางเกมเนี่ย อาจจะไม่ค่อยทำตัวละครที่สามารถสร้างสถานะผิดปกติได้เยอะขนาดนี้อีกสักเท่าไหร่นะครับคืออันนี้ด้วยความที่เป็นหน่วยศูนย์ก็อาจจะดูเวอร์วังสักหน่อยนะครับ ซึ่ง มันซ้อนกันได้สูงสุด 4 สถานะพร้อมกันอย่างที่บอกไปนะครับ แต่ว่าบางสถานะนะครับจะไม่สามารถติดพร้อมกันอย่างเช่น น้ำแข็งกับไฟ อันนี้คือเท่าที่ผมทดลองนะครับ ไม่สามารถติดพร้อมกันได้ ใครที่ทำได้ก็บอกกันด้วยนะครับ และก็ skill EX นะครับ มีทั้ง Boost และ Buff ใน skill เดียวเลย ก็คือ Boost Status ให้กับตัวเองนะครับ หรือว่าทีม แล้วก็ Debuff ก็คือลดค่าพลังของ ศัตรูนะครับ อันนี้คือดีมากๆนะครับ โดยรวมนะครับก็คือทั้ง ability และ skill กับสถานะผิดปกติแบบใหม่เนี่ยทำให้เซนจูมารุเป็นตัวละครที่มีความเก่งมากๆ ในส่วนของ gameplay นะครับ โดยรวม ดีนะครับดี มีเพียงแค่ skill หนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เวลาเรากดใช้ skill แล้วเนี่ยมันจะต้องรอให้จบกระบวนท่าก่อนเราถึงจะสามารถเคลื่อนที่ไปได้นะครับ ก็อาจจะเรียกว่าไม่ใช่ตัวละครที่มีความพลิ้วสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับ อิจิโกะจากตู้เดียวกันนะครับ ตัวนั้นเนี่ย ทั้งการเคลื่อนที่แล้วก็การออก skill เนี่ยจะมีความพลิ้วกว่า แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ มันเพียงพอแล้วสำหรับการตีกิลหัวหน้าหน่วยระยะใกล้ การจัดทีมในการตีกิลก่อนอื่นเรามาดู 10 อันดับตัวละครที่ถูกเลือกใช้งานนะครับ อันดับ 1 ตัวหลักแน่นอนว่าเป็นเซนจูมารุ อันดับที่ 2 คืออุโนะฮนะยาจิรุร่างนี้นะครับ ป้าของเรานั่นเอง ยังใช้ได้และใช้ได้ดีนะครับ สามารถทำให้เราผ่านระดับ Nightmare ได้สำหรับใครที่ไม่มีเซนจูมารุก็เลือกใช้เป็นป้านะครับ ตัวข้างนะครับ อันดับ 1 เป็นฮิซึกยะโทชิโร่ร่างนี้นะครับ เป็นตัวละครสาย ATK อันดับที่ 2 คือมาชิโร่นะครับ มาชิโร่กับอิบะเนี่ยมี ability ที่เหมือนกันนะครับ ก็คือ buff ให้กับยมทูตสีแดงนะครับ คือเมื่อทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติจะเพิ่มความเสียหายขึ้นอีก 40%สำหรับทุกการโจมตีไม่ว่าจะเป็นตีแรงหรือว่าตีปกตินะครับ คือไม่ว่าเราจะเลือกเป็นมาชิโร่หรือว่า อิบะนะครับ เมื่อเข้าเงื่อนไขแล้วเนี่ยจะเป็นการ buff ให้กับทั้ง ฮิซึกยะแล้วก็เซนจูมารุนะครับ ไม่แปลกใจทำไมอยู่อันดับต้นๆนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวละครนี้จะไม่ใช่ผู้สังหารหัวหน้าหน่วยนะครับ ในส่วนของมาชิโร่เนี่ยจะกันเหน็บชาและเป็นท่าโจมตีสีแดงนะครับทำให้มี damage อยู่บ้าง แต่อิบะเนี่ยจะไม่ได้กันเหน็บชานะครับ แล้วก็เป็นท่าโจมตีสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นจะโดนบล็อก damage แทบจะไม่มีเลย แต่ว่าอิบะจะมีในส่วนของกางโล่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะช่วยในเรื่องของลดโอกาสที่ทีมจะโดน damage นะครับ อันที่ 3 เป็นป้านะครับ คือป้าอาจจะไม่ใช่ตัวหลักแล้ว แต่ว่าผู้เล่นบางคนก็จะใช้เป็นตัวยืนข้างเคียงคู่กันกับเซนจูมารุนะครับ อันดับที่ 5 เป็นอบิรัมมะนะครับ อันนี้เป็นตัวละครสาย ATK อันดับที่ 10 เป็นงินร่างนี้นะครับ เพิ่งออกมาเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2025 นี้เองนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่สามารถออกจากตัวฟรีได้นะครับ ผมเข้าใจว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้เปิดตู้กาชาเนาะ เพราะฉะนั้นอันดับก็เลยอยู่ท้ายๆนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยคิดว่าพอผู้เล่นส่วนใหญ่เขามีงินร่างนี้แล้ว อันดับก็น่าจะขยับขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมไม่เห็นเธอนะครับ นั่นก็คือ อินุเอะร่างนี้นะครับ ไปทุกสังกัดทุกบ้านทุก week นะครับ สุดยอด super sub ตลอดกาล boost และกางโล่ให้กับทีมนะครับ เข้าใจได้นะครับสำหรับ week นี้อาจจะมีตัวละครให้เลือกใช้งานเยอะนะครับอินุเอะก็เลยหลุดจาก top 10 ไปครับ เรามาดูในส่วนของability น้ำหอมนะครับโบนัส ผมเลือกเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage นะครับแล้วก็ลดค่าป้องกัน นะครับแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ที่เรารู้กันอยู่แล้วนะเผื่อผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้วยชายาชูกำลังสร้อยข้อมือเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร 30% นะครับก็คูณ 5 เข้าไป ในส่วนของสร้อยข้อมือเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเป็นตารองหัวหน้าหน่วย หรือไม่ก็ เป็ดดาวแดงนะครับ ซึ่งในเรื่องของความแตกต่างเนี่ยผมไม่รู้ว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับ ไม่เคยวัด แต่ว่าผมเลือกใช้เป็นสร้อยข้อมือนะครับ ส่วนลิงก์นะครับเน้นลด cool time บวกด้วยความเสียหายตีแรงนะครับ อันนี้ก็เลือกแบบที่เราอยากจะใช้ก็แล้วกัน อินุอุเอะนะครับ อุปกรณ์สวมใส่ก็ตามนี้ไม่ได้เน้นนะครับ เพราะว่า อิโนเอะไม่ใช่ผู้สังหารหัวหน้าหน่วยนะครับ แล้วก็เธอเป็นท่าโจมตีสีน้ำเงินนะครับ เพราะฉะนั้นจะโดนบล็อก damage แทบไม่มี เรามาเน้นที่ ลิงก์ลด cool time 14%ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า ต้องการให้อิโนเอะเนี่ย boost และกางโล่ให้บ่อยที่สุดนะครับ ต่อการตีคิวหนึ่งรอบก็จะประมาณ 2-3 รอบนะครับ เน้นการ boost และก็กางโล่ ฮิซึกยะโทชิโร่นะครับตัวละครสาย ATK นะน้ำหอมผมนะเลือกเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม ATK 200 นะครับ อุปกรณ์ก็ตามนี้นะครับ option ด้านล่างเลือกเป็นพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ ในส่วนของเหยื่อล่อฮอลโลเนี่ย บางคนก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสร้อยข้อมือหรือเป็นหมาดาวแดงนะครับ อันนี้ แน่นอนว่ามันมีความแตกต่างนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันอันไหนดีกว่านะครับแต่ว่าผมก็เลือกใช้เป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนลิงก์สำหรับสาย ATK ก็เน้นเพิ่มความเสียหายโจมตีปกตินะครับ ผมจะทดสอบ 4 รอบนะครับ คืออาจจะเยอะหน่อยนะผู้เล่นเก่านะผู้เล่นที่เล่นเป็นประจำอยู่แล้วก็อาจจะข้ามๆไป อันนี้ก็คือเป็นการทดสอบให้เห็นความแตกต่างนะซึ่งผมก็ไม่ได้ทดสอบ ทุกตัวละครนะ เพราะว่าบางตัวละครผมก็ไม่มีนะครับ 4 รอบรอบแรกจะเป็นเซนจูมารุกับอินุอุเอะนะครับ รอบที่ 2 เป็นเซนจูมารุกับมาชิโร่รอบที่ 3 เป็นเซนจูมารุ อินุเอะแล้วก็มาชิโร่และรอบที่ 4 เนี่ยผ่านแน่นอนนะครับ เป็นเซนจูมารุมาชิโร่แล้วก็ฮิซึกยะโทชิโร่นะครับโอเคเริ่มที่รอบแรกก่อนนะครับก็คือ ถอด ฮิซึกยะออกไปครับ โอเค ไม่น่าจะผ่านนะ จริงๆกะจะโซโล่แต่เดี๋ยวมันจะหลายรอบเกินไปครับ
心せよ。寝て。
ลืมกด EX นี่คือหวง skill ไปหน่อยนะครับหวง skill ที่3ไปหน่อย เพราะว่ามันมี damage แค่ตัวเดียว อันนี้คือเอาอิโนเอะมา boost แล้วก็กางโล่เท่านั้นตัวที่ทำ damage ก็มีแค่ เซนจูมารุ แรงมากนะ เฮ้ย ไปถึง wave 5เลยเหรอ โอ้เซนจูมารุแรงมากเลยนะ ผ่าน เฮ้ย ผมไม่คิดว่าจะผ่าน ไม่คิดว่าจะผ่าน ถ้ามาตัวเดียวเนี่ยน่าจะไม่ผ่านหรือเปล่านะ อันนี้ก็อยู่ที่ทักษะของผู้เล่นนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวกูดา skill ไม่ทัน เสียดาย EX ครั้งแรกผมกดช้าไปเนาะ แต่ว่าก็คือผ่านนะครับ เซนจูมารุกับอิโนเอะผ่านได้ โอ้ สุดยอด รอบนี้จะเป็นเซนจูกับมาชิโร่นะครับ ซึ่งมาชิโร่เนี่ย อย่างที่บอกก็คือไม่ใช่ผู้สังหารหัวหน้าหน่วยนะครับ damage ก็จะไม่ได้มากนะครับ อุปกรณ์สวมใส่ก็ตามนี้นะครับ ผมใส่เพิ่มเลือดมาด้วยนะครับ เพื่อ ไม่ให้เธอตายนะครับ เพราะว่าถ้าตายเนี่ย ability ในการ buff ก็จะหายไปนะครับ ในส่วนของน้ำหอมก็ ผมเลือกเป็นตายฟื้นด้วยนะ เพราะว่าเผื่อตายนะครับ แล้วก็ลิงก์ก็เน้นเป็นลด cool time ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร จะดีกว่าอินุเอะหรือเปล่านะ แต่ว่าแน่นอนว่ามัน ในเรื่องของการกัน damage เนี่ยมันไม่มีโล่เนาะ ก็สู้อิโนเอะไม่ได้ เรามาดูเรื่องของความแรง กด EX ช้าไปนะ ถ้ากดทีแรกนี่น่าจะเห็นผลมากกว่านี้ อุ้ยแต่ว่าแรงว่ะ แรงมากๆ อุ้ยโดน ไม่น่าเข้าไปเลยเมื่อกี้ อันนี้คือ ลิงก์เลือดเต็มหายไปเยอะเลยนะ ดูซิว่าจะ ไปถึงขนาดไหนนะครับ อันนี้คือเราพลาดแล้วนะ ถ้าเกิดเราไม่พลาดเนี่ย เฮ้ย คือจริงๆ มันผ่านได้นะครับ มันอยู่ที่ทักษะของเราด้วย อันนี้คือผมพลาด นะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าผมกดใช้ไม่ตายนะครับ มี skill รุกกินเนี่ย เพิ่มเลือดมาก็ จะแก้สถานการณ์ได้นะครับ เดี๋ยวผมทดลองใหม่ เอาใหม่นะ คือ เมื่อกี้ผมพลาดนะครับสำหรับมาชิโร่คือเซนจูมารุโดน damage นะครับ เพราะฉะนั้นลิงก์เลือดเต็มหาย ไปนะครับ ก็คือ damage ลดลงไปเยอะนะครับ โอเคนะครับ อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะก็คลิปยาวขึ้นนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย แต่ว่าอย่างที่เห็นคือเกือบผ่านนะ เกือบผ่าน ที่ไม่มั่นใจว่า อิโนเอะกับ อะไรล่ะ มาชิโร่อันไหนดีกว่า กด EX ช้าไปนะ มันต้องกดตั้งแต่แรก นี่คือห่วง skill ไปนิดนึง โอ้โห ต้องระวังโดน damage อยู่ที่ ทักษะของเราอย่างที่บอกนะครับ การ เลือกใช้ skill อันไหนก่อนอันไหนหลังเนาะ โอเค มันก็ผ่านนั่นแหละ โอเคผมไม่ไปไอ เอ็กซ์ต้าแล้วกันเนาะ รอบนี้นะครับก็ผ่านแล้วเพราะว่าเราลองมาแล้วเกินคาดนะครับมาดูซิว่ารอบนี้จะเป็นอย่างไร ครับเกินคาด นะครับคือทั้งมาชิโร่แล้วก็อิโนเอะเนี่ย ช่วยเซนจูได้นะครับตัวเซนจูเองเนี่ยมันเก่ง มากพออยู่แล้วนะ 5/5 เนี่ยอาจจะโซโล่ได้เลยนะครับ เฮ้ยโอ้โห มีหลงมาตัวหนึ่ง โอ้โห มั่วมากมองไม่เห็น คือผมเก็บไม้ตายไว้ใช้สุดท้ายไง เฮ้ย อยู่ไหนวะ มันกระจายกัน โอ้โห เสียดายมาก ไม่งั้นจะทำเวลาได้ดีกว่านี้ โอเค ลองไปลองดู เอ็กซ์ต้า หน่อย เฮ้ย โอ้โห เซนจูเก่งมากในการตีคิวนะครับ ไม่ต้องมีสาย ATK ก็ผ่าน Extra ได้ด้วยนะครับ โอเค เราจะไปดูอันสุดท้าย รอบสุดท้ายนะครับ คืออันนี้ผมลังเลว่า เฮ้ย จะเปลี่ยนจากมาชิโร่เป็นอินุเอะหรือเปล่าครับ แต่ว่า มันก็ผ่านอยู่แล้ว ไหนๆก็ไหนๆ คืออยากลองดูว่าตัวของมาชิโร่เนี่ยนะครับ คือถ้าเข้าเงื่อนไขแล้วก็จะเป็นการ buff นะครับ เพิ่มความเสียหายอีก 40% ให้กับ ทั้งมาอะไรล่ะ เซนจูมารุนะครับ แล้วก็โทชิโร่นะครับ ดูซิจะเป็นยังไงนะครับ คือไม่กังวลแล้วแหละนะครับ เลือกใช้ตามที่เราถนัดก็แล้วกันนะ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเลือกใช้เป็นอินุเอะนะครับ เพราะว่าจะมีเรื่องของการกางโล่นะ เราจะไม่โดน damage ครับ เฮ้ยเร็วว่ะ มันกระจายกันเนาะ มองไม่เห็น มั่วไปหมด ผ่านอยู่แล้ว โอเค ลองดู เอ็กซ์ต้า นะ เวลาเหลือเยอะว่ะ เอาโดน damage ซะแล้ว แต่ว่าไม่ซีเรียสแล้วนะครับ คือ ถ้า ใช้คำว่าอะไร A คือมันก็ผ่านแล้วนะ คือผมอยู่ใน rank A rank B นะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการแข่งขันนะ แต่ว่าถ้าเป็นระดับ S เนี่ยเขา จะจริงจังกว่านี้นะครับ โอเคสำหรับการทดสอบ นะครับ ใช้เซนจูมารุสังหารหัวหน้าหน่วยนะครับ ก็ ดีสำหรับผมนะคือเกินคาดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โดยสรุปนะครับเซนจูมารุเป็นตัวละครที่เก่งและแรงมากๆในการทำหน้าที่เป็นตัวหลักในการตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะใกล้ คือสำหรับผมนะ รู้อยู่แล้วว่ามันเก่ง แต่ไม่คิดว่าในการทดสอบตีกิวมันจะแรงเกินความคาดหมายขนาดนี้ และอย่างที่บอกไปในคลิปทดสอบอิจิโกะว่า ด้วยความเก่งของทั้ง 3 ตัวละครจากตู้นี้ มันเหมือนเป็นการยกระดับความแรงของตัวละครไปอีกขั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางเกมน่าจะมีอะไรใหม่ๆ มีคอนเทนต์หรือมีด่านใหม่ๆ ที่จะท้าทายความเก่งของตัวละครเหล่านี้นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีแค่การตีกิลระดับ Nightmare แล้วก็ Limit Breaker ที่มันก็เริ่มจะไม่ยากแล้ว คืออย่างน้อยคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะมาก็อาจจะเป็นการตีกิลระดับ Ultimate อื่นๆก็อาจจะเป็นหอคอยที่มันยากขึ้น ไว้คอยติดตามกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวิดีโอนี้กล่าวอีกทีว่าขอบคุณครับ